สวัสดีทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ สวัสดีแฟนเพจพี่ตามดั้มซิ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้มาอยู่กับจันกบนะฮะ อยู่กับคุมัสุนะฮะ ช่วงเก็บงานแล้วฮะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับนี่ ที่วิ่งบ้านสีตะคองนะฮะ วิ่งมา 4 วันแล้ว กำลังทำ slope ลงครับ ไม่งั้นเนาะรถขนแมคโครขึ้นไม่ได้นะ เอาก้อนหินขึ้นให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ ไอ้ใหญ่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  เจ้านี่นี่ให้โลกทั้งหมดนะ เอาแท็กแมคโครหาย ใส่แอร์ไม่เย็นครับ จานกอมนี่เปิดกระจกเลย มันก่อนไปทำงานชั่วโมงนะ เริ่มหมดจะหนับเหรอ วันก่อนนี่หายโทรศัพท์นะ เอาไปวางแล้วลืม จานกบ โอ้ สลักเริ่มหลวมแล้วนะดู จะหลุดแล้ว แจ่มเลย <laughs> อ๋อตะเกะเอารถไถมาแล้วนะลูกพี่ หลบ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 รถไถมาแล้ว เนี่ย เนี่ยถ้าได้ลงน้ำมันเครื่องบ้างนะ น่าจะแจ่มเลยนะ นี่เอาก้อนหินให้ออกให้ด้วยนะ ทำนานะครับต้องเอาก้อนหินออก วันนี้ไม่รู้วิ่งกี่คันนะครับผมเพิ่งทำงานเสร็จนะ ไปแล้ว ถ้ารถไถเสียศูนย์ถังครับได้นะฮะต้องเหยียบคลัตช์ โอ้ดินยังนุ่มเลยรถ10 ล้อจะขึ้นได้บ่ โอ้น่าจะดันเกียร์หนึ่งนะแรงจังเลยอ่ะสโลไม่เร็วขนาดนี้หรอ พูดแต่ใบผ่านหมดเร็วมากเลยคันนี้ ผู้ดันดินประมาณ10,000 กองแล้วนะคันนี้ ตั้งแต่อยู่ไพศาลนะไพศาลนี่โอ้33,000มั้งครับ แต่ใบมีดรองรับดีนะฮะรุ่นนี้ L50 นี่ไม่โค้งไม่อะไรเลยอยู่อย่างนี้เลยทื่อ ยับเลยฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ ฝากไว้แค่นี้ครับ